ได้ทางเดียวสมัยนี้ไม่พอใช้จ่าย ข้อเสียของการเป็นมนุษย์เงินเดือน คือมีรายรับแค่เดือนละครั้ง ยิ่งบางบริษัทงานเยอะแต่เงินเดือนน้อย พนักงานก็ได้แต่อดทนทำไป เพราะดีกว่าไม่มีรายได้อะไรเลย แต่คงจะดีกว่าถ้าเรามีวิธีหาเงินให้มากขึ้น แต่จะเอาเวลาไหนได้ถ้าไม่ใช่หลังเลิกงาน แม้ว่าเวลาในการเลิกงานของแต่ละคนจะไม่เท่ากัน แถมเลิกงานก็ยังต้องเดินทางกลับบ้าน จะเอาเวลาที่ไหนมาขาย แต่ถ้าเราตั้งใจทำจริง ก็คิดว่าน่าจะมีทางออกสำหรับเรื่องเหล่านี้ เว็บไซต์ไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์จึงได้รวบรวมวิธีหาเงินที่น่าสนใจ เผื่อว่าใครอยากใช้เวลาหลังเลิกงานมาสร้างรายได้ วิธีเหล่านี้น่าจะพอเป็น guideline ให้เลือกลงทุนกันได้ค่ะ 1. ขายเสื้อผ้าตามตลาดนัด การเลือกขายสินค้าสำเร็จรูปอย่างเช่น เสื้อผ้า เครื่องประดับ หรือจะเป็นกระเป๋า ข้าวของเครื่องใช้ทั่วไป แบบที่เราสามารถเก็บของไว้ที่ท้ายรถ พร้อมตั้งร้านขาย หรือพร้อมแพ็คใส่กล่อง ส่งพัสดุได้ช่วงพักเที่ยง หรือหลังเลิกงานเลยจะสะดวกที่สุด ทันทีที่เราเลิกงานก็อย่ามัวแต่ไปช้อปปิ้งกับเพื่อน หรือไปสังสรรค์ ให้รีบมุ่งหน้าไปยังตลาดใกล้ๆออฟฟิศ และทำการเปิดร้านที่ของเตรียมไว้ท้ายรถ ซึ่งดูแล้ววิธีนี้น่าจะเข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนทำงานที่อยากมีรายได้เพิ่มในยุคนี้ 2. ขายของออนไลน์ ไม่จำเป็นต้องรอให้เลิกงานซะทีเดียว การขายของออนไลน์ เราอาจจะทำระหว่างงานไปด้วยก็ได้ ยุคนี้มีตัวช่วยอยู่มากมายในการขายของออนไลน์ เพียงแค่เปิดเพจ สร้าง IG หรือทำเว็บไซต์ของตัวเองขึ้นมา เลือกสินค้ามาสักอย่างว่าจะเลือกขายอะไรดี ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอาง อาหารเสริม ใช้วิธีรับ pre-order สินค้าในวันธรรมดาหลังเลิกงาน แล้วใช้เวลาวันหยุดไปรับของมาส่งก็ได้หรือจะเลือกใช้บริการ Marketplace ที่เปิดโอกาสให้สั่งของจากจีนโดยตรง ช่วยประหยัดต้นทุนได้เยอะ เมื่อชำนาญก็มียอดขายในระดับหนึ่ง ก็สามารถคาดการเทรนด์ล่วงหน้าได้ ทีนี้ก็สามารถสต็อกรอให้ลูกค้าสั่งปุ๊บก็มีของทันที ยกตัวอย่างแฟรนไชส์ Beauty Center หรือ Bico ที่เป็นร้านสินค้าความงามและสุขภาพแบบออนไลน์ ที่มีการจัดทำเว็บไซต์และอัปเดตสินค้าให้เรา แถมยังจัดส่งสินค้าให้ในชื่อของเรา หน้าที่ของเราก็แค่ติดต่อหาลูกค้ามาซื้อสินค้าเท่านั้น 3. ขายเครื่องดื่ม ชา กาแฟ ตามตลาดนัด คิดอะไรไม่ออกก็ขายเครื่องดื่มประเภทชาและกาแฟ เพราะถือว่าเป็นสินค้าฮอตฮิต ที่แม้คู่แข่งจะเยอะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับทำเลที่เราเปิดร้านเป็นสำคัญ หากเราเลิกงานและเลือกเปิดร้านในตลาดใกล้ๆออฟฟิศก็จะช่วยประหยัดเวลาได้กว่าคนที่ไปเปิดร้านไกลๆ ซึ่งปัจจุบันก็มีแฟรนไชส์มากมาย ให้เราเลือกลงทุนได้ตามต้องการ และมีแพ็กเกจให้เลือกลงทุนตามความเหมาะสม เช่น คาเฟ่ชากัน บัฟ คามุคามุที โอชายะ โมโมชา ชานมไข่มุกไต้หวัน โนมิชา ชอบชา มารุชา SJ Fresh Milk เอ็มมิลนมสดแท้ 100% กาแฟเขาทะลุชุมพร และโคโค่ฟุกุ 4. เป็นติวเตอร์หรือครูสอนพิเศษ บางคนเป็นโปรแกรมเมอร์ พนักงานพัฒนาซอฟต์แวร์ พนักงานบัญชี เป็นเลขาที่มีความรู้ด้านภาษา เราก็สามารถแปลงความรู้ที่เรามีนั้น มารับจ้างสอนพิเศษหลังเลิกงานให้กับเด็กๆ หรือคนที่สนใจ อาจจะเป็นการเรียนที่บ้าน หรือนัดสอนนอกสถานที่ ซึ่งนอกจากความรู้ที่เรามี เรายังมีประสบการณ์จากการทำงาน ก็สามารถเอามาถ่ายทอดให้กับผู้เรียนได้อย่างชัดเจน และที่สำคัญก็เป็นการฝึกความรู้และความสามารถของเราให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ที่สำคัญการสอนพิเศษส่วนใหญ่คิดเป็นรายชั่วโมง เฉลี่ย 250 ไปจนถึง 300 บาทต่อชั่วโมง หากหลังเลิกงานเรารับจ้างสอนแค่วันละ 2 ชั่วโมง รายได้พิเศษตอนเลิกงานก็ไม่น้อยกว่า 500 ไปจนถึง 600 บาทต่อวัน และหากใน 1 สัปดาห์เราสอนพิเศษครบ 7 วัน รายได้ขั้นต่ำก็ไม่น้อยกว่า 3,500 บาท ไปจนถึง 4,200 บาท ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียว 5. ขายลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นทอด อาหารปิ้งย่างเป็นเมนูง่ายๆ ทั้งคนซื้อและคนขาย สำคัญคือการหาทำเลที่ดีมาเปิดร้าน หากเป็นคนทำงานประจำ แนะนำให้มองหาทำเลที่อยู่ใกล้ออฟฟิศเพื่อประหยัดเวลาในการเดินทาง จะได้มีเวลาในการเปิดร้านมากขึ้น ปัจจุบันก็มีแฟรนไชส์มากมายที่เราสามารถเลือกลงทุน และจะได้อุปกรณ์พร้อมขายให้เปิดร้านได้ทันที เช่น อูฟูลูกชิ้นปลาเยาวราช ราชาลูกชิ้นหมูระเบิด ใจแอนลูกชิ้นปลาระเบิดเถิดเทิง ซูโม่ลูกชิ้นปลาระเบิด 1 บาทเป็นต้น 6. ตัวแทนขายตรง นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ อย่าเพิ่งหันหน้าหนี ถ้าบอกว่าให้เราเป็นตัวแทนขายตรง หลังเลิกงาน ยิ่งถ้าสำรวจตัวเองแล้วว่าพูดเก่ง ฟังแล้วสนุก หลายคนที่ไม่ปฏิเสธอาชีพนี้ และลองสร้างรายได้จากการขายตรง อาจจะสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า 5,000 บาทต่อเดือน ถือว่าเป็นรายได้ที่เอามาช่วยค่าน้ำค่าไฟได้อย่างสบายๆ หรือในยุคนี้มีตัวแทนขายตรง หรือธุรกิจนายหน้ามากมายให้เราเลือกเข้าไปอบรมเพื่อจะได้เอาความรู้ความสามารถเหล่านั้นมาใช้หารายได้ ที่บางครั้งหากเราพบตัวเองว่าเหมาะกับการเป็นนายหน้า หรือการขายตรง อาจจะเลือกทำอาชีพนี้เต็มเวลาเลยก็เป็นได้ 7. ขายความสามารถรับงานฟรีแลนซ์ บางคนมีความสามารถด้านการร้องเพลง เล่นกีตาร์ ตีกลอง หากไม่กลัวเหนื่อยหรือสามารถทำงานดึกๆได้ แนะนำว่าให้ไปรับจ้างร้องเพลงหรือเล่นดนตรีตามผับ ตามร้านอาหาร ซึ่งหากเรามีร้านประจำให้ลงเล่นได้ทุกเย็น ก็จะเป็นการสร้างรายได้ที่ดี แต่สิ่งสำคัญคือเรื่องสุขภาพและความรับผิดชอบต่องานประจำ ก็จะต้องไม่ให้เสียงาน ไม่เช่นนั้นอาจจะต้องออกมาร้องเพลงตามร้านอาหารเพียงอย่างเดียว ซึ่งก็จะได้ไม่คุ้มเสีย ต้องบริหารจัดการเวลาให้ดีก่อน ตัดสินใจมาหารายได้ในแนวทางนี้ 8. วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง การเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างอาจจำเพาะสำหรับคนที่มีที่พักอยู่ใกล้ที่ทำงาน ไม่ต้องเดินทางไปกลับบ้านทีละหลายชั่วโมง เลิกงานปุ๊บก็สามารถใส่เสื้อวินได้ทันที และไปจอดรถเข้าวินในจุดที่อยู่ใกล้กับออฟฟิศ แต่ก่อนจะเป็นวินรับจ้างได้ ก็ต้องได้การติดต่อพูดคุยกับเจ้าของวินให้เรียบร้อย และมีการทำตามกฎระเบียบที่กฎหมายได้กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด การเป็นวินมอเตอร์ไซค์ในช่วงเวลาเลิกงาน ก็ถือว่าเป็นนาทีทองที่มีคนใช้บริการมาก ซึ่งน่าจะสร้างรายได้ที่ดีไม่น้อย 9. Grab Car Grab Taxi คล้ายกับการเป็นวินมอเตอร์ไซค์แต่ในโลกยุคใหม่มีคนพูดถึง Grab Car และ Grab Taxi มาก ถึงขนาดที่มีการตั้งกระทู้ในโลกออนไลน์ ถามว่ารายได้แค่ไหน และทำยังไงถึงจะเป็น Grab Car และ Grab Taxi ได้ แต่ในความเป็นจริง เมืองไทยก็ยังมีความคิดโต้แย้งว่าจะทำ Grab Car และ Grab Taxi อย่างไรให้ถูกต้องถูกใจ และไม่เป็นปัญหากับผู้ประกอบการอาชีพเดิม แต่โดยรวมการเป็น Grab Car และ Grab Taxi เหมาะสมกับคนที่มีรถยนต์เป็นของตัวเอง และต้องการเอามาหารายได้เสริม โดยเฉพาะในช่วงเวลาหลังเลิกงาน หรือว่าวันหยุดต่างๆ 10. ร้านสเต็กริมทาง อันที่จริงนอกจากร้านสเต็กริมทางก็มีอีกหลายเมนูที่ทำง่ายๆ แต่ขายดี ไม่ว่าจะเป็นร้านส้มตำ ร้านไก่ทอด กุ้งอบวุ้นเส้น ยิ่งในยุคนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องรูปแบบวิธีการ เพราะว่ามีแฟรนไชส์ที่เกี่ยวข้องมากมาย ให้เลือกลงทุนได้ตามความเหมาะสม โดยแฟรนไชส์เหล่านี้จะสอนทั้งวิธีการทำเมนูต่างๆ มีอุปกรณ์พร้อมเปิดร้าน สอนวิธีบริหารจัดการร้าน รวมถึงการจัดส่งวัตถุดิบให้เป็นอย่างดีด้วย ซึ่งมีแฟรนไชส์ที่น่าสนใจเช่น ธุรกิจ 5 ดาว นาเนียสเต็ก กุ้งอบวุ้นเส้นเศรษฐีเห็ดหอม โชกุนสเต็กเป็นต้น โดยผู้สนใจลงทุนในแฟรนไชส์เหล่านี้ อาจจะมีผู้ช่วยที่คอยเปิดร้านสักหนึ่งคน หาทำเลในย่านใกล้ที่ทำงานก็น่าจะดี เพราะเดินทางสะดวกที่สุด ถ้าได้เปิดร้านเหล่านี้ช่วงเย็นจะขายดีมาก มีกำไรที่ดีไม่แพ้งานประจำเลยทีเดียว การหารายได้เพิ่มหลังเลิกงานสำหรับบางคนนั้นอาจจะไม่สะดวก เพราะเวลาในการหลังเลิกงานอาจไม่แน่นอน บางคนมี OT บางคนเลิกงานดึก หรือบางคนทำงานเป็นกะ ดังนั้นการหาอาชีพเสริมใด ๆ ก็ตาม ก็ต้องให้สอดคล้องกับสถานการณ์ของตัวเอง อาจไม่จำเป็นต้องทำหลังเลิกงาน แต่อาจจะหารายได้พิเศษจากช่องทางอื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็นการรับงานฟรีแลนซ์ การเปิดร้านค้า ร้านอาหาร แล้วหาคนมาช่วยดูแลเป็นต้น